นะคะก็ให้ตัวแทนได้ ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ด้วยพี่ทหารยืนย่านกลางเลยค่ะ จัดแถวรอเลยค่ะแถว
ตรงหน้าว่าหัด
รณรงค์นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมในวันที่ 1 21 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ดีขึ้น ทรงพระราชทานพระเมตตาต่อชนทุกชั้นทุกวัย โดยไม่แยกชั้นไม่แยกที่จะปฏิบัติภารกิจอันเป็นการสนองพระราชปณิธาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
นะคะหรือการดูแลความสะอาดของโรงน้ำแล้วก็การ
ใครรับแล้วเรารับ ของกล้องนะครับ1 2 3
ครับ
อาจารย์พาผมมานั่ง